ครับผมอ่าพี่แม็กมีเก้าอี้แล้วแต่น้องนัทไม่มีนี่น้องนัทต้องนั่งตรงไหนล่ะอ่ะโอ้โหมันนี่มันนี่นัทว่านัทมีเก้าอี้ส่วนตัวแหละ
ขาขวาพี่เจ็บอยู่แต่ขาซ้ายพี่ว่างวันนี้เป็นไงบ้างครับ โอเคสนุกกันไหมครับ สนุก